สวัสดีครับผมอูร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับวันนี้มียางใหม่เข้ามานะครับเป็นยางดันลอปนะครับเดี๋ยวจะมาชมนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูชุดแรกนะครับตัวนี้เป็น ยางดันลอปนะครับ18560 R15 นะครับ18560 R15 มีลูกค้าถามเข้ามานะครับว่ามี ของเข้าหรือยังนะครับตัวนี้มาแล้วนะครับ185 60 R15 นะครับใส่รถเก๋ง นะครับที่เป็นขอบ15 Jazz City Vios Yaris นะครับ แล้วก็มาด้า2นะครับใส่ได้นะครับ185 60 R15 นะครับเป็นดันลอปรุ่น EC 300นะครับดันลอป EC 300ตัวนี้ปี24นะครับเป็นยางปี24นะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นนะครับ4เส้นอยู่ที่ 7,500 บาทครับ 7,500 บาทต่างอย่างว่าจะส่งให้ฟรีนะครับมาที่ร้านมีบริการใส่ให้เรียบร้อยนะครับต่อไป ดันลอปนะครับตัวนี้จะเป็น ดันลอป AT25 นะครับดันลอป AT25 เหมือนที่ติดรถ Revo Rocco มานะครับตัวนี้เป็น ยางใหม่ปี24นะครับดันลอปนี่นะครับดอกหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับดอก AT25 ตัวนี้เสียงไม่ดังนะครับ ตัวนี้เป็นยางปี24นะครับ265 60 R18 ครับ265 60 R18 ใส่รถตัวสูงขอบ18ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ4เส้นอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาทดันลอป265 60 R18 รุ่น AT25 นะครับ ต่อไปตัวนี้เป็นดันลอปนะครับตัวนี้จะเป็นไซส์235 65 R17 นะครับ235 65 R17 ตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับ Made in Japan ตัวนี้ใส่กับ CRV ได้เลยนะครับใส่กับ CRV ได้เลยนะครับที่เป็นขอบ17นะครับ ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาท ตัวนี้เป็นยางปี23นะครับ235 65 R17 นะครับ Made in Japan เป็นยางกลางปี23นะครับกลางปี23ต่อไปเดี๋ยวพามาชมยางป้ายแดงนะครับ ยางถอดป้ายแดงตอนนี้จะมีเป็น165 65 R14 นะครับ Bridgestone 165 65 R14 นะครับ ชุดนี้ปี24นะครับปี24 4เส้นอยู่ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ4เส้น 5,000 บาท แล้วก็จะมี2 215 70 15นะครับ215 70 15ดูลวิท R611 นะครับใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้นะครับ ปลายปี23นะครับปลายปี23สภาพสวยๆนะครับ นี่นะครับมีตุ่มมีสีนะครับถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูม นะครับ ตัวนี้นะครับสีเส้นอยู่ 8,500 บาทครับ 8,500 บาท ต่อไปเป็น205 R16 นะครับดันลอป205 R16 สัปดาห์17ปี23นะครับถอดจากใหม่ที่จะถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่นะครับสภาพมีตุ่มมีสีนะครับสภาพใหม่ๆนะครับ Dunlop 205 R16 AT 20นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 7,500 บาทครับ 7,500 บาท ต่อไปเป็น Bridgestone Dueler HT 684นะครับ Bridgestone Dueler HT 684 265 60 R18 นะครับ 265 60 R18 ชุดนี้ สัปดาห์ 15 ปี 23 นะครับ สัปดาห์ 15 ปี 23 เดี๋ยวมาดูสภาพนะครับ นี่ครับ มีสีมีตุ่มนะครับ สภาพใหม่ๆ ถอดจากที่โชว์รูมนะครับ สภาพใหม่ๆ สวยๆ ทุกเส้นนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ 18,500 บาท ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีนะครับ มาที่ร้านก็มีบริการใส่ห่วงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีล้อป้ายแดงนะครับ จะเป็น มีเป็นปาเจโร่นะครับ ปาเจโร่อันนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ อันนี้จะเป็นไททันนะครับ ไททันตัวใหม่ นะครับ สอบถามกันได้นะครับ ล้อ MG4 ก็มีนะครับ ล้อ MG4 ต่อไปเป็น Revo GR นะครับ Revo GR ตัวนี้เป็น 5 รูนะครับ ตัวนี้ 18,500 บาทนะครับ 18,500 บาท อันนี้จะเป็น Xpander นะครับ 17,900 บาทนะครับ แล้วก็จะมี Ford นะครับ Ford นะครับ ถอดป้ายแดง สนใจตัวไหนโทรมาสอบถามเลยนะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับ โทร 084 692 3892 นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ 215 55 17 นะครับ ตัวนี้ยางใส่แคมรี่นะครับ ถ้าแยกยางอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาท ตัวนี้เป็นปี 24 นะครับ ปี 24 สภาพสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมแม็กอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ ถ้าแยกยางอยู่ที่ 14,500 บาทครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ มาที่ร้านก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวสนใจตัวไหนก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ